เอาละครับ พอพูดถึงญี่ปุ่นปุ๊บ ภาพอะไรลอยมาในหัวครับสำหรับหลายๆ คนเลยนะ ต้องเป็นภูเขาไฟฟูจิลูกใหญ่ๆ สวยๆ ใช่ไหมครับ คือมันเป็นเหมือนภาพจำของประเทศนี้ไปแล้ว และการได้ไปเห็นฟูจิซังด้วยตาตัวเองเนี่ยโอ้โห มันคือประสบการณ์ที่แบบทำให้ทริปญี่ปุ่นของเรามัน complete จริงๆ ครับ เขาว่ากันว่าไปญี่ปุ่นแล้วไม่เห็นฟูจิเนี่ยเหมือนไปไม่ถึง ซึ่งผมว่ามันจริงมากๆเลยนะ คือฟูจิซังเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ภูเขาธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ คือจิตวิญญาณของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ การที่เราได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเหมือนเราได้ไปสัมผัสกับหัวใจของญี่ปุ่นแบบจริง ๆ เลย โอเค ทีนี้พอเราฝันอยากจะไปเห็นฟูจิแล้ว step ต่อไปก็ต้องมาดูกันเรื่องจริงจังบ้าง นั่นก็คือการวางแผนการเดินทางครับ เพราะบอกเลยว่าทริปจะดีจะล่มเนี่ย มันเริ่มกันตั้งแต่ตอนวางแผนนี่แหละ มาถึงคำถามใหญ่ คำถามแรกเลยที่ทุกคนต้องเจอ แล้วเราจะเที่ยวรอบๆฟูจิยังไงดีล่ะ คือมันมีหลายวิธีให้เลือกนะครับ แล้วแต่ละแบบเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน หลักๆ เลยนะครับ มันมี2 choice ใหญ่ ๆ คือใช้รถสาธารณะหรือจะเช่ารถขับเอง ทีนี้เรามาดูกัน ถ้ามากันเป็นแก๊งแบบ 4-5 คนขึ้นไปเนี่ย การเช่ารถขับเอง โอ้โห คุ้มกว่าเยอะ แถมอิสระกว่ามาก อยากแวะตรงไหนก็แวะได้เลย แต่ถ้ามาคนเดียวหรือมากัน 2 คน การใช้รถบัส รถไฟอะไรพวกเนี้ยก็จะช่วย save เงินในกระเป๋าได้เยอะกว่าครับ อ่ะสำหรับทีมเช่ารถนะครับ มีของที่ต้องเตรียมตามนี้เลยนะ 1. ใบขับขี่สากล อันนี้คือ must have เลย ไม่มีคือจบ 2. จองรถล่วงหน้าไปเลยครับ โดยเฉพาะถ้าไปช่วง peak ๆอย่างใบไม้ร่วงเนี่ย รถหมดเร็วจริง ๆ ครับ 3. อันเนี้ยสำคัญมาก อย่าลืมคิดเรื่องที่เก็บกระเป๋าด้วยนะ บางทีรถนั่งได้ 5 คนก็จริง แต่ยัดกระเป๋าใบใหญ่ 5 ใบไม่ลงนะครับ และสุดท้ายถ้าเช่าบัตร ETC card มาด้วยได้จะดีมาก มันคือบัตรผ่านทางด่วนอัตโนมัติ ชีวิตจะสบายขึ้นเยอะเลย มาถึง part ที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว นั่นก็คือการไปตามล่าหามุมถ่ายรูปสวยๆ ซึ่งเคล็ดลับข้อแรกเลยนะครับ ถ้าอยากเห็นฟูจิแบบชัดๆ ฟ้าใสๆ ไม่มีเมฆมากวนใจ ต้องไปตอนเช้าเท่านั้น ย้ำว่าตอนเช้าครับ และนี่คือภาพโปสการ์ดของจริง มุมที่แบบใครๆก็ต้องรู้จักเจดีย์แดง 5 ชั้น หรือเจดีย์ชูเรโตะที่มีฉากหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิแบบเต็มๆตา คือมันเป็นมุมมหาชนที่แบบมาแล้วไม่ถ่ายรูปตรงนี้ ถือว่าผิด แล้วทำไมมุมนี้มันถึงได้ฮิตขนาดนั้น ลองดูองค์ประกอบในภาพนะครับ คือมันมีครบเลย มีเจดีย์5ชั้นสวยๆ มองลงไปเห็นเมืองฟูจิโยชิดะเล็กๆ อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีพี่ใหญ่อย่างฟูจิซังเป็น background โอ้โห แล้วถ้าไปถูกจังหวะนะ อย่างช่วงซากุระบานกลางเดือนเมษา หรือใบไม้เปลี่ยนสีกลางเดือนพฤศจิกา คือมันจะ perfect แบบสุดๆ ไปเลย นอกจากมุมจากข้างบนแล้วนะ ขยับมาอีกนิดเดียว แถวๆนั้นมีอีกมุมหนึ่งที่ฮิตไม่แพ้กัน นั่นคือที่ถนนฮอนโจ คือมุมนี้เราจะได้ feel แบบ street หน่อยๆ เห็นฟูจิลูกเบ้อเริ่มอยู่สุดปลายถนน ตัดกับร้านค้า ป้ายไฟสไตล์เรโทร คือได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลย สวยไปอีกแบบครับ โอเค ถ่ายรูปกันจนเมมเต็มแล้ว ไปต่อกันดีกว่า เราจะไปกันที่หัวใจของย่านนี้เลย นั่นก็คือบริเวณทะเลสาบทั้ง 5 ที่ล้อมรอบฟูจิอยู่นั่นเองครับ ในบรรดาทะเลสาบทั้ง 5 นะครับ มีที่หนึ่งที่เป็นเหมือนพระเอกเลยก็คือทะเลสาบคาวากุจิโกะนี่แหละทำไมถึงเป็นพระเอก ก็เพราะว่ามันเดินทางมาง่ายสุด เจริญสุด มีครบทุกอย่างทั้งที่พัก ร้านอาหารกิจกรรมต่างๆ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลยมาปักหลักกันที่นี่แหละครับ แล้วรอบๆทะเลสาบนะ มีอะไรให้ทำเยอะมาก คือไม่มีเบื่อแน่นอน อยากจะไปเดินเล่นในทุ่งดอกไม้สวยๆ ตามฤดูกาลที่สวนโออิชิก็ได้ หรือจะขึ้นกระเช้าคาจิคาจิไปดูวิวมุมสูงแบบพาโนรามาก็เด็ด หรือถ้าไปช่วงใบไม้ร่วงนะ แค่ไปเดินเล่นในอุโมงค์เมเปิลโอ้โห ฟินสุดๆ หรือจะเช่าจักรยานปั่นรอบๆ ทะเลสาบก็ได้บรรยากาศดีมากๆเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน การมาเที่ยวฟูจิเนี่ย มันไม่ได้มีดีแค่เรื่องวิวนะครับ เรื่องกิน เรื่องเล่นก็จัดเต็มไม่แพ้กัน เดี๋ยวพาไปดู มาถึงถิ่นยามานาชิทั้งที มีเมนูหนึ่งที่แบบต้องกินให้ได้ นั่นก็คือโฮโตครับ มันจะเป็นเส้นแบนๆ คล้ายๆ อุด้ง อยู่ในซุปมิโซะข้นๆ ร้อนๆ ใส่ฟักทอง ใส่ผักเยอะๆ รสชาติมันจะออกหวานๆ เค็มๆ กลมๆยิ่งกินตอนอากาศหนาวๆ นะครับ สุดยอดเลย อ่ะ ชมวิวชิมของอร่อยกันไปแล้ว มาเอาใจสายหวาดเสียวกันบ้าง ต้องที่นี่เลยครับ สวนสนุกฟูจิคิวไฮแลนด์ ที่นี่คือแหล่งรวมเครื่องเล่นสุดโหด และไฮไลท์ก็คือ รถไฟเหาะฟูจิยาม่าที่สูงถึง 79 เมตร คิดดูสิครับ ได้กรี๊ดจนคอแตก แถมยังได้เห็นวิวฟูจิแบบใกล้ ๆ ไปด้วย มันจะสุดขนาดไหน แต่มันก็ต้องมีกันบ้างแหละ วันที่อากาศไม่เป็นใจ ฟูจิซังเกิดขี้อายขึ้นมา ซ่อนตัวอยู่ในเมฆหรือฝนดันตกทั้งวัน อ้าว แล้วทีนี้จะทำอะไรกันดีล่ะ ไม่ต้องห่วง เรามีแผนสำรอง ถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจ ก็เปลี่ยนแผนไปช้อปปิ้งซะเลย มุ่งหน้าไปที่นี่เลยครับกอเทมบ้าพรีเมียมเอาท์เลทที่นี่เป็น outlet ที่ใหญ่มาก มีแบรนด์ดัง ๆ เพียบ เดินกันได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ แล้วที่เด็ดก็คือ ถ้าวันไหนโชคดีฟ้าเปิดขึ้นมา จากที่นี่ก็มองเห็นฟูจิได้เหมือนกันนะ ถือว่าแก้ขัดไปได้ เอาละครับ ก่อนจะจากกันไป เรามาทบทวนเคล็ดลับสำคัญๆ ที่จะทำให้ทริปฟูจิของทุกคน เป๊ะปังยิ่งขึ้นกันอีกสักรอบ จำง่ายๆเลยนะ ข้อแรก เช็คพยากรณ์อากาศก่อนเสมอ เพราะฟูจิเขาอารมณ์แปรปรวน ข้อ 2 ตื่นให้เช้าเข้าไว้ โอกาสเห็นฟ้าสวยๆ มีมากกว่า ข้อ 3 เวลาถ่ายรูป ดูหน้าดูหลังด้วย อย่าไปรบกวนคนอื่นหรือขวางทางเขา และสุดท้าย วางแผนเรื่องการเดินทางให้เคลียร์ ว่าจะเช่ารถหรือจะนั่งรถสาธารณะ แค่นี้เองครับ ทริปก็จะสนุกและสบายใจขึ้นเยอะ และทั้งหมดนี้ก็คือไกด์ฉบับย่อสำหรับการไปพิชิตฟูจิครับ ตั้งแต่การเตรียมตัวไปจนถึงจุดเที่ยวห้ามพลาด ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้หลาย ๆ คนได้เอาไปวางแผนทริปในฝันของตัวเองกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้คิดกันเล่น ๆ ว่า ภาพฟูจิในแบบฉบับที่สมบูรณ์แบบที่สุดของแต่ละคนจะเป็นภาพ